hasil ini pejantung si tegar tegama pung suktogong si, tanggung damawiara damawiara lisan tegu kasatka ung soda sangato apatraya ngaci leu toktah tanggap di somya malidana kusu sakti di basila kusu pamya di babwa na kusu tentu kelak kali wiyamya no pejantung ini hidup di อนุโมทนาตรากรุณาสารองสารีนี่ก็มาลุยดากุ้สูในเฮาสนิยู่นาวกะลากะอีมาเตสารองสารีเดียรนี่กุ้สูอร้องมาตวงเตสารองสารีมามินทือเตอยู่ละแค่ซิสีเดียรนี่กุ้สูนะสารองสารีนาวกะลากะอีมาสารองสารีนาวทว่าปุปปะจิตนามาตวงนาวสารองสารีนะมงสะจิตนามาจึงทึอยู่ละสิซีนาวทวาอัปราจิตนาจิตนาสุ่มปา จตนาทสมปามีปลจูนักกสูนักกิวตะลกิวทากมาเลยดกกูสูแต่ยังยังเป็นนี่กิวเอาเทงเทงยเปนนี่กิวเนีป็นนกตะลานมาปานนใหม่นีแต่งเตปึงแรงจาค่ะสุทตกองซีพระราหัตาจาเตสุทตกองซีมาลยกู้สูแต่กูสูมาเลยกู้สูเนยเอาอางานเนกูสูกรุณากูตละนวิสระเปตเนเท่า အပ္ပတန်သတ္တတကတာမာတောင်းတဲ့အပ္ပတန်သောကလာကလာကာမာတဲ့အပ္ပတန်သောမာသူတဲ့အပ္ပတန်သောအပ္ပတန်သတ္တတကတာကုစုကုရဏဒုက္ခဝိပါကလက္ခဏာအကိယမင်းဖေးတဲ့အကုပိဒေတဟာအကုပိဒေတခံစားနာမကုစုကုရဏအလိုမရจุမီจุมาကုစုနောတဲ့ဒါနာကုစုဟာသီလကုစုဟာဘောနာကုစုဟာကုစုအမျိုးမျိုးကုစုအမျိုးမျိုးတဲ့အလိုမจุจุ ไปจังสีตะกาตะกมาปองสุดของสี่กะลมาดีกุสูหนะอย่างเป็นนี่กุซูกะหอยางเป็นนี่กุซูกะเมียนมาลีวันนี้ใหม่เน่แต่นเตออมยะตาตดายะดานนมดีตินี่ทอมจิตนาสราตรายุมอันเนียพระตราสังกายุมอันเดียกรมกรรกิวนี่มีมากุซูนี่มีมาทะห่าแต่ละกิวยห้อนี่มีมาทะไกแต่ละกิวไกน้มาจุมอันเนียพระตราสังกากรรมกรรมกิวแต่มาลกุซู นี่มาดูกูสูนีนาวนาลาลีอิวนี่ใหม่เนีตตอตือนพว่าใม่ตยเรื่องคำจริงอุจจาระลืงยองชังเต็ตรีลาลีิวนีหนออะไนีแต่กิสันดานนันดีที่มากันกูสูอันยใหม่ตียวนี่ก็มาดูดักูสูหนาวมาผสมภาษามาจูจูยาต่มามือนทมาเดรู้สีนีต้อการวะตรานี่ต้อทรูีมุระเต มาเดารู้ซีซีอลูคำปุกูกซีอลองเตอเออนันทารูซีนี่เรื่องคำจริงจริงนี่ตะครูลูอลองเตอเออนันทารูซีนี่เอแกงแกอ๋อลูอลูเชยงกระถอดไดปุกูกซีอลองเตอเออนันทารูซีนี่ดอนทารูซีตราหน้ามีมาลวีน้ากุสุตราหน้าอากิวเขาอากิวเนี่ยลาลูยอากิวนี่ไม่แน่แต่งตัวตัวบัวไม่ได้เรื่องคำจริงจริงอุจารเรื่องยองชังเดตรีนาทุตกาตอมิ้นเซ็งถอดดาลูเด นิปุณีลีนิตะเปนิตะปานภูมินิธมาสาภูมินิมีเถอตึงเเละนิมีเถอเเละนิมีจุมะเเละนิมีสรรสั่งจุมะภูมิเเละเถออนาณีงาวงาวโอจาอานะฮานามะรูรูซิซีมาลีคุสุนาเตโบวะไมเตียวงาวโอจาอานะเถองาตึงวะเตวานาจันนาลาลือเอกุณีนาอะไมซุ่มกาลินาทานันเฑติมาเเละคุสุครูนาอคิงคากาละตึงมาลือ ออูค so ัมปโกอสิกะลูอดกะลูอัพเดตึมกูคัมปรกสิอูซอมเดอูปพซอมอะลูกาเแตู่ปิสังกานนาเวนตัวมือตาแตนี่น้มลงศัจิจินะก็เอาคิงแต่รูมิไู้นี่หนทวาการละดานะมิรู้เรื่องการละดานหนะอะกิวมีปเลนนนี่ก็มีละแตอะกิวคิงมาแต่ลาเลนมีตัมุยต่าคิงมีตัมือตานอยาเล่นเลนนอนี่อาูเลนเสืออกิวนี่อาูเลนนี่ชูนี่รนี่อาูเลนเสืออกิวแต่อะกิวตะพีตแต่อ တတိယတလူတော့ခင်းနောအကူလန်ပြေတဲ့အောင်နာနာထွာတော့ကာလာဒါနမြေနူထာမင်းလူဒါကာလာဒါနနနိကလိုခင်းတုံတဲ့လာလန်ကယူထာနိနောနမကာလာဒါနအမရိစ်အနုကိတာစေတောဒါနတေတီတဲ့မာရကုစုမြေမေတရားဒီရောင့်ကံကြည့်ချင်းအောင်ကျသက္ခုလူအလောင်းနောတမရောကာလန်မင်းတောင်း มิรูาเนอาานี้มมิรารเนอละอคินีมา่นีจะคำจาเริมกนั่นมายุมอำนาจพระราราสังกันี้ตมจิตนาสราตราทางทางถึงตัรู้ลุยตลุยเดียนัมายอย่ปุกปะจิตนามงสาจตนาก็ลากลูเด่นิสากูนะสารังสาร่เป็นนี่ก็สารีสิสิรู้ตังเด็ดเป็นนี่ก็สาร่รู้มิตรเด็ดเป็นนี่ก็สารีสิสิทอมสักให่มันต่ออยากเล่นเล่นเอากักูนะอคิตรามมีมิวเอา อเกลดรามินควายเนมัยควายนิสาคุนะอันเดียยูเดียโยนีโตมนาติคารายูเดอาหะเฟยูเดะกุสุเฟนี่ปิจิอกขะมินิโกยนะฉะเมกะรันดูโตเนฉะเมกะปิจันดูโตเนตัมยุงนะยูนิตัมจิตตนาทราเมญูเมนดูรินานาลาลณะเกโยนิมาอรันคัมจิจฉโอจารึงยองชังเตตรีนี่กะละเรื่องนั้นน่ะกิวตาระเรื่องคัมจิจฉโอจาเตนี่คัมจาบามีตัมือตนะคัมจาบาตอโลกะคัมกู

เออแกละเลือะในเรื่องำจริงจิงอุจจารวทธกรจาะ่ต่อย่างเลงอ่านอว่าข้นเแต่มมนอ่าตึงอุมาอุวีข้างแต่อีอ่านข้นแต่แต่เขาตามมังกรรก็เอาเมืองวาแด่นน้ออย่างนันเอาลูกเกินกะต่ครูพุงคมลาพุงจะเข้าจะเอาเดียวมีเกินกะตาบุยน้ำคำจาาปตาเอาแต่เอาคร่งนำมารู้ดาตแนแต่นาองนี่ตมจิตนาสราตราบจเปียแต่รู้ต้องรอก้าหลเงมันตอไม่รอการเนาะ အော်လွန်တဲ့ခမ်းချပါတော့နေတယ်နော်အတ္တနိသပရိသအနုပါဟိသတဏ္ဍတိတိလေမာကုစုမြုံမဲတရားအတ္တနိသနမ်တော့နမ်တဲ့တုံခုံခဲမုံ มาศัพท์เองเนาะกุสูนาอคิโตถ่างโตอคิโตตารละโตอันเนรีเรเด่หมัดเหมมาอญูมาตยองลูธาตันตยองมาวะยะวิสสะยะปะสีเดปะพยูเดกยองกุทีเนาะเหมวังทางต่างขุยเนเหมวังทางยามขุยเนหวังตมานึงดอกขุยมานึงตําอันตมปะจามะสารีนาเดอันเนสารีเมอันเนกุสูอันเนรีเรกุสูออขุยมีพระทยูนาอามินองค์สวดเตองค์ปล้องจังรีอันกัมรีเตหาขุยละลังกุสู เอยมีูมินตันในสมในฮาสนีอยู่แต่ี่รู้ตัวเป็นว่าอ๋อหรสังาที่เขปืนี่รู้บ้เดินมเดี๋ยววินาสุมช่องเดีววิิศาสนาเดมเขมชาชาพุ่หนงบ้าสักถูจู่ชัววิวิเดยองชังตะลิพิวศาสนาเดน้ำอาบุงตลาสะพุงเดีองสาลีอ๋อนี่เดอย่างเป็นนคลาน่ิวนี่นาวรีรเดนี่นาวน้องนำมาอตานิสะปริเนสะนุปาหิสะการนันเดียดีเดีมีรู้เดคิวนี่นาวนาลานี่ไม่แนเดนต่ นี่ก็เป็นเช้งเลื่อนดาเรื่อคนคำจริงๆโอ้ใจเนาะรันซุนยูง,งาป่ามียาไก่ที่แม่ยาไก่ตะไก่ถุตาเดะคิวขาเนาะลิลอริกิกิอย่างไรๆนี่ลามนี่ลามเอาที่เล่นนี่กิวจาก,ก็เตว่า <c oughs> เป็นเช้งที่เล่นล้มโปงทุ่มกิยับแต่เออปีขามือจูผ่าจูทุ่มกิยับชาองค์แค่องค์งาแต่รันซุนยูง,งาป่าเลยยาไก่แต่ไก่ถูาดาไม่ติดแน่นามากระลุงกระมาซีมีมาได้กู้ศูนย์แน่สนิเนาะ 哦你個堂嘛苦สู那你經有法陀三間你累善加得到你堂嘛苦สู那麼苦สู又鬧幫敏家你มายา的圖嘛到的改圖到然諸妙那般滅樂幹得可不你苦สู藍布依薩苦สู進安那達諸妙那般阿驚阿驚陀的阿驚陀的阿麗圖的啊ໄຂ圖的啊那麼都能看到你那麼嘛苦สู那哦麗記那麼奉念者迦須陀 gong 西馬利苦สู那阿驚陀阿那妙阿彌陀 ยมอัอเมระเราสังฆ์กัมกรมือกวอามรนนี่นี่ต้องทารุสีนี่ต้องการวะตระเด็มาลกสูอเมริางมกาลรดนะคิงขาการระนีน้นนก็รู้น้องนีกตานองคิงตัลรู้รยตันรุยอนนกาสยตดานนีที่นีก็รู้ได้ครรู้อาจารลองเด็ดทรการเทจีเนมนละเน่ทารุกาเรเอนทานี่ต้องจิตนาสราตราแยกๆเดลวยอไมงัดอัตานิสะเปรินสะ vang ta thi khuk ta ni nam ta ni nam jak thi khuk ta ni thong ku su ta rak khin pe ni na da ku su de thang lu ria thang tan de na min lu ni na nao a kyo tha a kyo ha a kyo nya na ma lok kha ku ko sain tho ta lu yo lu yo chung pra chung pra am o kankan ta ta de ma ba de a thong ma de chi ba de thong chu ba de thi ta ta ka taung bwa sansara kala pe i tu ni pa de bwa sansara ni nao i ka lu ba de ka i ka ni na de ku su ri de a lu ku su min ple chung ma từ bỏ mày thế giáp khai từ bỏ bao tao ple chung ta na cứ mình chung nào ta na tam phu ta từ khăn bỏ mày thế nhau rồi khăn chi chính ông cha lớn mình từ mới tao ta na mình chi nào thùng khăn để thùng từng từ lá tao Năm mà lo cả khăn cụ, lui chung trà chung trà bây chẳng gì tất cả tất cả để gì đấy lùi từng chung trà thùng mà học cái để lui từ sa để lui သုံးတ ường လူတ ường လ่าน ਈ ဟောလို့လူတ ường တလာတာအကွာနေမိုင်းနေတင်တဲ့အကွာဒါနာဒါနာကုသိုလ်နေကလကတ္တဏံတေလူဟိုက်ဒါနာလူတန်စုတေလူမြတ်တန်မြတ်ပုံနဲ့ရုံးနာသတ္တကာတောသုံးငါရံခံစီကျဉ်ဦးသားလူနဲ့သိတာဘောရအင့အတော့တာတဲ့ကုသိုလ်၄တေလူမကုသိုလ်၄ကရုဏာဒါနာကုသိုလ်တေလူမသီလကုသိုလ်တေလူမဘောဂနာကုသိုလ်တေလူမ ทานะกุสูมิมมานังทานะตัมปุตตานิบวกานิรังกรรมจริงๆอูจาเริงศีละกุสูกุรุนาตื้อภูมิพวะฮ่าคลามเฮาถวาลูดะยาถวาลูอิ่มมาลูลูดะยาอริกะอริเกสุเนาะคังลามปฏิรูปะนิเวปราหองลูดะฟราญาปะนิกะออมยางยางปะนิกะเปละจุมเนาะเปละจุมอตระกันใหม่ลิ้นหิวเต๊นี้เหมือนทําใหม่ได้เต๊เนาะตื้อจังซี้ก็ลงก็มาเสียได้ฮื้นปู่ได้อดาปู่ได้หนึ่งกะละตุ๊กกะเอาได้ ပတိရူပဒေတာဝါဒေါသဥပ္ပိစကတ္တာပုညတာအတတမပတိဒိသအေတံမင်္ဂလမုတ္တမန်လေပတိရူပဒေတာဝါဒေါသလောယုဏမင်ကျူချာနိမေကျူချာအဓိကအမေတာခလမ်ဩခလမ်ဩမင်ရောမာချိပာရီဒီနောင်ဂျာတရားမာချိပာရီခလမ်ဩမင်ရမာချိပာရီချံပီမာကုဆူ၄ဒီနောင်ဂျာနင်နိခလမ်ဩနိခေါဩနဲခလမ်နော်ဂျိပာရီတဲ့ယာမာကုဆူ၄တဲ့ယာနာတော့နော်အချံပလီ ยามพนีเก็มคุยบาข้างล่าอุ้งยามยามข้งล่างอุ้งห่าหนะมาบาทำไมมาไปศิลาคูสูน้ำแข็งศิลาขามนน้ำแขงศิลามินห่เนาะตืรางใหม่แตคุยดสุดตกงมีตมือตะนาวเนราะศิลาตะเปจยงตะนาแต่คุยตะสุดตะกงคุยเดียรุรึกรุรงพุงไม่พุ้งชางแต่นี่นี่มิมาตแต่วังเลินมานี่โบะไม่ตนนี่องเด้นี่่างแต่วังเลมานี่เอามากระพืดทำไมอ๋อเพราะว่ากีนนะ đi nam xí lại chỉ là nó mát nào mới này ngã bây giờ mới được cái thêm là mà nam kèm xí lại thao bờ với bồn tàn phá ốc chả đào tô xí phong cục chả đào tô xí phong là nam xí lại chính lệ chung là thao với với xí ủng đập nào ra xuống tầm ấy tiền thà mới này à thúc chả đào à thúc bờ đây à má mà má thôi má má để má kèm xa xa vang tơ tơ mẹ nam là đi chứ mà nam kèm xí น้ำแข็งสีตะลุงตะมาสีแต่เนาไปจังสีแต่เนาน้ำแข็งสีละแต่รูเอาซีซีน้ำแข็งสีละมีเอาซีซีเน่าหลาค้างล่ามเผานั่นถกาต่อเซงถวารูแต่เซงถว่าเดียนี้รูทัาฉาโรกากรางแกมารีเฮาปัสสละชีเนาเรื่องคำี้จิงอุจารึงแต่ท่าฉาลึงเมื่อใอย่างไรเนาะเรื่องแต่รูตาตานตวาสนาป้าเดีรเลึงไม่ เออน้ำแขงศิลาทึงจะเอาต้องัดปลาสิลาจะปุงนะชางแต่ถวมาแต่มิวของแต่มิวแต่มวถือแต่มวช้างวิมิตรถวาเ่แต่ช้างล้ำกูสองล้ำถว่าดาอมินน้แงสิลามินเปล่ยจุ้งงัดปลาชีสุนัตแต่งัดปลาศิลามินเอาน้าต่การาห่าละนำโรคทัดชาชทโรกาแต่กางคือกันบวามัยที่อ่อติกาเคมบรีไม่ได้ไหนลิกาเคมบรีเบิร์กเคมบรีเห่าสิะมาชีปวารีเตช้างปลีมากูสรีเตช้างปลี ว่แกมบรีตหาตัวนูมนไ่้ตลาดูมีมาจิบารีแต่มาหนึ่งตอมีมากุซีแต่มาหนึ่งตอนามาแกมบรีพนิกาาสเพราะว่าอยู่ขาดเ็ไปกมบรีพนิกาหาเพราะว่างานแต็กมบรีพนิกาหาเรานำลงหนอนนำแกงสีละชีสุดารปลาอย่าไปดิ้กไจุงสปนาที่ปาตาอลูมาซีหวังากเตมีกินไข่ละเน่ยชงมาซีมื่อตัเคยมีสีกันเทียวอย่างตเคยตมาซีตอวเอามีมาซีกนคดก็เื่อคือกำลออตม่ะดเน้อ ม่เนี่อดีนาดานาอ้ทุกคนตาวางตาขุ่มเดียยทุมเดีรู้ซาซาคุนี้เดียาดับซาเาหทุมเดีน้กมีตุมิกซาซาไปมาตาวังปูมามุตาวาเดเล่นตาทตุรามียออช่องเงี้ยตุราเมยต้าทีสุราส่งช่องตาเมสุ่งช่องตาทีสุราถว่าได้ไหมเซงทวารูเซงทวาเดลูตังินตัวงานไม่ต่ย้าทีสุราเนี่มหะาปิดเนะ รู้อย่างนั้นะองเดียอาศเดียมินตออดต่อหน้ามือเด็ดสีเดียผาเด็ดสีเดียชราเด็ดสีเดียมิ่ออดน้าตัดสีตุ่มมืไม่ตันเน่ชราตัดสีตุ่มือผาตัดสีตุ่มก็พื้อทำไมอุยท่าน้ำลงะสะปรุงเงนเดียนเท่านันุการต่อปว่าเด็ดตื้อเส้นผ่ารูเด็ดตื้อกว่างานถอดในมันถอดเด้ลุงเงินถึงเงินถึงตัวการต่อถอดเด้นลุ i ตังเงินตังงานวังเอเด็ดตัสตวังสนพิลิไมรงงดต่อถอดได้นนิ่ นะมาช่องเงี้ยเนาะงัตตาศีละนะมาตะกรุงกัมมาสีชองนะมาซึ่งทั่วรู้เด่ดาณาเดอะลูมาศีละเดอะลูมาบวนาบวนาอัตราเตอะลูอุงนี่มามีตะอุงตะตราตอนนี้แม่บุ๋ยประจําที่จะเอาตะกรุงกัมมาสีเดียวกะละเล่นน้ําคันใดตะเมดตะมีฝ่าเดเดฝ่าเล่นเดเวดเนี่ยเอาซีซีเนี่ยเอาซีซีตามหาณีตันนี่กว่าตันเวดเนี่ยนานตะเมดตอง

รื้บาวอยวมินอานนสนนนหรทเลยย่างไลอวมินรู้ที่เดที่เดนแลต่รูเดีนีมาลาเืองกันตะเมตาตเมตาตุตุกาตอนัตตาเดนสระดุขาอนัตตานิกะ่นี่ันท้ย่เนาะตะเมตาชังเรอนันาตนี่ทนตึงตลาดตาทำไม่มาทนตึงตลาดตงครังจืแง่าวิมินตมต่นี่มาไปเดียวก็คุยอ้าวคือมินองค์ตานะองค์ัไม่แค่ทันท่นตลาดตานันมาันลาย thần thần là ta mới thế này thần nương mới đấy đẻ ông ta hay tha ha với bốn mươi trang của tha ông nương nương này này mà quên á à kèm chơi nương à thêm ít ông ta nào mà lạ lưng khàn đàn anh ta chẳng lẽ bướng bỉnh cái gì thế à bướng bỉnh cái gì sao mình thương kèm tới lên ông thương cái gì sao mình bỉnh anh nhỉ thần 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 là ta nào mà nhỉ cái lạ ông mà อาสัญสราวจุคกะกุละถันเตนิตุนิพพานาฉาทุกะฟราทุกะฉาทุกะสีทุกะเตนตฤมินตะตุตนิพพานะเตอิโคยบาดมีโคยตะเตฟราทุกะเตโคยบาฉาทุกะเตโคยบาสีทุกะเตโคยบายันเลพูวิกันแกมุพะแกงะตปุกะมื้อตัมปูงเตจะมินพะตะตังพะบาคิงตุไม่ตะเนตะมื้อตะใหม่ละเล่นขันธะตะเมตอกะนามะขันธะเยนยันพะนิคะละถันนะบาปะดิเมองค์มาตระ กู้ซนามาจุนจุ่มมาดาน่เดมามาปัตเตอตัวนี้ิบนอีเสทวาแกงเลครับาะว่าสันสรากู้อเสทวารู้เดดอรอเส้นทวารู้เดเดต่อเซทวารั้นรู้เด็รู้ตึงตะคริยาดานะสามอะเซทวารู้รู้อย่างานอ่ะรู้กดานะก็อาสังทางทอดได้รู้คงมาเนอะน่กตอนปิ้งมันเตเตว่าลำตึกเตเตวารู้ดานะชีนะเสทวาขั้นรู้เด็ทวาแต่ไหจะองเย์แบเซ้ปังวาปัง ဘုခွေဘုတိစာတဲ့ဘုတိစာဝางတဲ့တဲ့မဲနေလူကဒုတဲ့တာတဲ့နာဒါမှရောက်ဆုနာလုကကျူမမဲမင်းတဲ့နာမဒါနာဆံထွားလူတဲ့နော်ကျလူနဲ့လင်းစစ်စစ်စံစစ်ကလုံးကမာစီဘယ်ဆံထွားလူလူတူဟန်ခရီးမှု။ဒီမဲခရီးမှုတဲ့မှာမွေဒါနာကလူမွေတန်မွေဘဒလူသာဒါနာကရောနာလင်းလူလူလင်းမလား။ဘယ်လင်းကြည်ကြည်လင်းခင်ခင်နဲစိုင်းနာနမဒါနာတဲ့လူမှာသီလတဲ့လူမှာဘဝနာတဲ့လူမှာ ตบุนมานาดันตอจังจีตเกล่งกะมาซิเตยาเปจังทีเตียกะลาแกมบรีเตอาฮอดวงนามเตอะดลาฮดวงนามะควยพราสาธนาตวงพูดเดเนกาลตันปัตติเตกาลตันปัตติควยพราสาธนามาอยู่หนอกุซูเนอยู่หนออคุซูเนอยู่หนอทาฮองเนทักไกเนซีมีตควยตอพราสาธนาเนาะตสิเตอะอยู่หนอเปจังซีตเกล่งกะมาซิเตบุงบุญเนเนอะก็ปือปู่เปียงฮอกเกยมะมาเลนละกุซู เมือตนไปู่รัตนาเอามามาเล่นมากุศุก็ปุ๊บเอาเกียงปิ้ตปู่รัตนานำมามือผ่าเถดละเล่นกุศุเมื่อนหนเอนาวเลกสักเมื่อตอนใดปู่รัตนาไม่ไ้อตนาละเล่นอกนาำกาล่าแตปัรติก็ปุ๊บเคลยอบพระศาสนาปูเถดเอาเดียเล็กสันตุเดี๋ยวล็สันตุแต่ปฏิปราชตเมื่อตจุนีจุมห้าในแชนีเจาอุปงนีองคริงองขชาณีในปุ้งนีตัวิุกีตวองขชาตาส่วนมาเรื่อจุนีจุมห้าอุทิก็ส่วนเดี๋ยวล็กเดี๋ยวส่วนเดี๋ยวเล็กเปลง่ยนเปล สนเณปราลีปราลีติอเป็ดก pues ังนึกกุคุยมื้อแตเน่เล็กอ้องแม่หนออ้องตื้อหนอวิสิเดเจนิกจุนนี่จุนฮาดะละลังกุสูวิสิตะคาตากัลูกตะนันเณมุภาสีกะลือเดมุภาสีเตมุภาสีเตลาคุสูกะปุปุตระหนอลาคุสูโอมื้อตื้อนี่บ่แน่มุภาเตหลานะนายกะคือตระนี่หนอนามะปุรัตนากะปุปุรัตนามามุภาสีตะกะสัมมาสีเตลาลังกุสูมื้อแตเน่นามะกาลตันปัตติ การดำปัยท wow. oh, really? uh okay. oh, ี่การะโอกาสดปติคือพระศาสนาแต่มือเล่นผ like ู้คู <h <h ่รัตนาเอาเกี <h <h ่ยงเอาเกีงกู้แต่มือเล่นไะโอกาสดปตินี่ที่ม่ต่ลรู้น่งต้นไม่ต่อรู้น่งต้ไม่มาน่งต้แต่ตลาดกู้สูมืนอะไหนรสิทปจังซีกระลุงกระมาแต่นี่เาก็เพืเอาดุงแกมรีมินเทาต้ามินองมิต่ลูน่งต้ามีนตลาน่งตากููนี่ใสนิตลาดน่งต้ามืนจะไหนไปโอกาสดปติปู่ก็ะเืปู่เถ là lên cứu xú, thăng lên, thăng lên đấy, thăng lên Papua, mau là ba cứu xú, thăng kinh yếu mà sáng kha nằm ở Peugeot Tam Bati, Nam để Cam Marie, Nam Ma Nung nằm ở, à khoang liền nêu cho nằm Ma Cici Tam La mui... Ta, Nam ít pha lên cả, miền pha miền Ma cứu xú là nương, La Ta nằm ở Peugeot Tam Bati, Ubri Tam Bati, Ubri Tam Bati, mui, u, khoe prasa ta nằm để mui lên, Peugeot Tam Bati lui nâng ta nâng để mui lên. ไปจังสิแต่การกรมมสินามลงจิตนาสัทธาตระมินเตนทาน้องรูต่ตันตาเมื่อตอนไนอออยู่นะลู้ะอยู่นะอ๋อสังฆาอยู่นะพระตระสังฆากรรมกรรมอยู่นี่มีรู้นี่มีด่าอยู่น่ะเล็กสันตุกรนสังฆาที่ทะยุมอามสังฆาสิอลองพระลองมิเตนทาเนาะทะลูแน่นี่น่ะลูหนึงตองกับวสองแน่นี่เนาะกัาหนึ่งเต่าเริ่มมีอ่อนนี่ไม่อ่อาเมื่อตอนไนนามะอริกีสุนันี่มาจิตนาสัทธาตระจิตนาสัทธาตระนามอริกีสุนามะมาว่าใครเนี่ นกนาตราณี่ม่จอ๋นิสนนี่รู้ทึเสงตันทึเ้วเมื่อสงเสงงมื่อเดเมื่อเสงเดดนั่นแม่จีนนาสรานาตะถังดาว่แต่ถังตาดรู้ทึกเดทึกขึ้นนะชายเดวจะมีรู้รุมไม่อเดจึงนาบาราณี่นาจะาอ้อกระปุ่นนี่เหนือจะนี่ปูรัตนาเอานี่นอนรู้นองตันนอนนี่น้ำลองเดดสัตวสุตกงสจีนนาสราตราเอานมานเรื่องดูบตันานาบว่ายูแค่เดน้กูสูเดดขึ้นหนาว

รวมเนี่ยเฮาเดเนี่ยเฮาก็เตงว่าวุ่นนี่เนาะเซงทั่วกันรู้เด้อานิมากูซูยเนาะเซงทั่วหลูหลูเด้หลูยามมาดงกูรับกูเด้ยามเกวังคริเกวังตะเรเนาะนำมาจิตตนาสรัทธาสุหมูอรูปเด้จุงนี่เนาะนำมาเปจังซีตะกะล่มกันมาป้องสู่ตะกองซีเด้อาสนิก็เหลิงกลับเดี๋ยวสมเดี๋ยวเปจังซีหนอเฮาสารีมุ้ยกันทานำมายู่มงาเด้ยามนี้ก็กลับเต็มๆเนาะอยู่จ๋าเต็มๆนำมาละกูสู่นำมาเปจังซีตะล่มกันมาสิกระทุมเด้อ ร่าคจอุจาระอย่างเปนกนละอเมียนามาลุยนกุสุเนสินาลาลุยอเมยน้ำคำตาตะติเมเรืงตน้ำคันนายอย่างปนกัละอเมนแต่น้ำแขงศิลาพงภาวนาพนัละเรองันเกี่ยวัเมนาวนะกุงกามาปองสีแตหันนี้อยู่มังาะน้ำสาริปายามแมสาจิงอุจาระพงแต่ย่างกลึงมสิสแดนจุ่มปรีจุ่มปราปงาปราตะตในตกาอเมยาสีกาอาชูตองกมองโกดาลูแคมสาลูแคมสาในบังแขมสาอยู่แต่ อยู่ๆซ่าๆยาำกระละกันวังสื่อเนี่ตระนาซิยาลูอาตะพงอารุงติหุย